สามราย นะครับ เป็นครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกนะครับทั้งคันรถ ประมาทแล้วก็การขับรถเร็วนะ กรณีที่สี่นะครับจังหวัดเชียงรายนะครับรถปิกอัพ นะครับเสียหลักชนต้นไม้นะครับ สันนิษฐานจากความสุราและก็หลับในนะครับ กรณีที่ ไปทำบุญมานะครับ ก็เป็นกรณี คือวันที่ นะครับ สิบสามเหมือนเดิมนะครับสิบสาม เส้นการเกิดอุบัติเหตุของวันที่ตรงกันนะฮะ ของสงกรานต์
นี่แต่มีข้อสังเกตก่อนอันนี้กราฟหนึ่งนะฮะขอกลับไปก่อนหนึ่งกราฟหนึ่ง
เป็นความเสี่ยงที่เรารู้แต่เรายังจัดการยาก นะครับอ่าแล้วก็
เป็นข้อเสนอแนะและมีมาตรการเพิ่มเติมนะครับครับ เชิญ
ชุมชนตัวนี้นะฮะซึ่งต้องเพิ่มมาตรการขึ้นเพื่อไม่ออกเส้นทางใหญ่ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็ไม่เกรงกลัวนะครับถ้าไม่มีอะไรนะขอบพระคุณครับท่านครับ
เยอะนะฮะถ้าดูตามเอกสารที่ได้แจกไว้เนี่ยที่เป็น ห้าสิบเก้าจุดแต่แต่จุดที่ผมอยากจะให้ข้อคิดเห็นก็คือว่าจากการศึกษาของ
ครับขอบคุณครับเอ่อขออนุญาตนำเสนอเป็นข้อคิดเห็นเอ่อ
ครับก็อยากฝาก ท่าน หม่อมปนัดดานะครับแล้วก็เมาไม่ได้นะครับและขณะนี้ปัญหาที่เราพบหลังจากที่รัฐบาลชุด